นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น วันนี้เป็นวันสำคัญ คือว่าเราท่านทั้งหลาย ทั้งญาติทั้งโยมผ้าขาวนางชีภิกษุสามเณร อาจารย์แว่นอาจารย์หลวง อาจารย์ทั้งหลายก็มาประชุมกัน เป็นสันนิบาตประชุมกัน และเป็นวันใกล้เข้าพรรษา อีก 2-3 วันข้างหน้าก็เรียกว่าอธิษฐานพรรษา การจำพรรษานี้ตั้งแต่สมัยโบราณกาลมาแล้ว ท่านตั้งอกตั้งใจ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ สมัยครั้งพุทธกาลนั้น ระยะเข้าพรรษาท่านถือว่า ต้องมีกิจวัตรข้อวัตร เป็นพิเศษ อะไรอะไรที่เราเลิกไม่ได้ละไม่ได้ เล็กๆน้อยๆก็ดี เมื่อท่านเข้าพรรษาแล้วก็เรียกว่า เลิกละ ได้ พระบางองค์ในครั้งพุทธกาลเวลาเข้าพรรษาท่านก็อธิษฐานใจ เพื่อทำความเพียรภาวนา ว่าตลอดไตรมาส3 เดือน จะไม่นอน จะนั่งภาวนาหนึ่ง ยืนภาวนาหนึ่งเดินจงกรมภาวนาหนึ่ง ท่านองค์นั้นให้ชื่อว่าจักขุบาล ท่านทำความเพียรภาวนาในกลางพรรษาตั้งแต่เข้าพรรษาตลอดไป ตกไปถึงครึ่งพรรษา เกิด ไม่สบาย จักขุตา คือว่าโรคตากำเริบ เมื่อญาติโยมได้ข่าวว่าท่าน ไม่สะดวกสบายตา ก็หายามาใส่ให้ ใส่มันก็ไม่หายคือว่าท่านไม่นอนหยอดยา ท่านนั่งหยอดยา นานๆหมอยาก็มาถามว่าเวลาท่านใส่ยา ทำอย่างไร ท่านนอนหยอดยาหรือว่านั่งหยอดยา ท่านก็บอกว่านั่งหยอดยาอย่างนั้นมันก็ไม่หายละ ผมจะไม่ยาให้และว่าอย่างนั้น ท่านก็ไม่ว่าอย่างไร ท่านก็ได้ตั้งใจไว้แล้วว่าตลอดไตรมาส จะได้ภาวนาทำความเพียรละกิเลสให้มันหมดสิ้นไปเสียที อันความเจ็บหูเจ็บตาเป็นเรื่องเล็ก เรื่องใหญ่พระท่านมุ่งเพื่อให้ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน เพื่อละกิเลสราคะโทสะโมหะให้หมดไปสิ้นไปเป็นจุดหมาย ทีนี้จักขุตาของท่านก็ไม่มีเวลาที่จะเบาบางลงไปได้ จนถึงโน้นแหละวันออกพรรษาวันมหาปวารณา ท่วนไตรมาส3 เดือน เมื่อถึงวันนั้นเรียกว่ากำเริบใหญ่ จักษุคือตาของท่าน ทั้งสองข้างข้างก็เกิดแตก ในขณะที่จักขุตาแตกนั่นแหละ การสำเร็จมรรคผล ถึงนิพพานของท่านก็พร้อมกันกับตาแตก อันนี้เป็นเครื่องเตือนเราท่านทั้งหลายว่าในกลางพรรษานั้น พระสมัยโบราณโบราณ ครั้งพุทธกาลโน้น ท่านมักจะเอาจริงเอาจังในเวลาเข้าพรรษา อย่างท่านจักขุบาลเอาจนตาแตก คนเราถ้าหาว่าอดหลับอดนอนจนถึงตาแตกแล้วก็ เข้าใจว่าจะได้สำเร็จมรรคผลทุกองค์ทุกคนนั่นแหละอยู่นี่ คือเป็นการตั้งอกตั้งใจจริงๆแต่ว่าคนเรานั้น ไม่ชอบคนตาบอด ชอบคนตาดี แต่ว่าท่านจักขุบาลท่านไม่เกี่ยว ขอให้ได้บรรลุมรรคผล เห็นแจ้งพระนิพพานก็พอตาเนื้อตาหนังเนี่ยมันจะแตกตาดับท่านก็ไม่ว่า นั่นคือความเด็ดเดี่ยวของครั้งพุทธกาลจิตใจของท่าน แก่กล้าจริงๆ เราทุกคนพรรษานี้เป็นพรรษาอันสำคัญ ที่จะถึงอยู่ 2-3 วันนี้แล้ว ในกลางพรรษานั้นข้อวัดปฏิบัติอันใดที่เรายังย่อหย่อนยังบกพร่อง ก็ให้ริเริ่ม ในกลางพรรษานี่แหละ ผู้จะทำความเพียรแบบไหนชนิดใดก็ให้ตั้งอกตั้งใจลงไป เพราะว่าการทำความเพียรในกลางพรรษานั้น มักจะได้ผล ดูอย่างท่านจักขุบาลท่านใหญ่ผลมีผลจริงๆ แม้เราท่านทั้งหลายตกมาสมัยนี้ก็อย่าเข้าใจว่าเราทำไปก็จะเสียประโยชน์ไม่ได้อะไร ถ้าทำจริงๆแล้วไม่เหลือวิสัย มันขึ้นโยกับความเพียรความหมั่นความขยันความตั้งอกตั้งใจเอาจริงๆ และมีอีกองค์หนึ่งคือว่า บวชในสมัยโน้นครั้งพระพุทธเจ้านั่นแหละ กว่าจะมาบวช ก็ลา ญาติโยมบิดามารดาก็ไม่ค่อยอยากจะให้บวช กว่าจะบวชได้ <coughs> กินเวลานาน เมื่อท่านได้บวชแล้วท่านก็ตั้งใจภาวนาจริงจัง เมื่อ ความง่วงเหงาหานอนเข้ามาทับถม นั่งก็ เหงานอน ยืนก็เหงานอน ท่านเว้นจากการนอนเหมือนกันแต่ว่า ความง่วงเหงาหานอนไม่ค่อยจะสู้ได้ ท่านก็เลยทำทางจงกรม กับพื้นดิน กวาดดีๆแล้วก็เดินจงกรม ให้ยาวที่สุดเส้นทางจงกรมนั้นเดินกลับไปกลับมาบ่ท้อบ่ถอยภาวนาพุทโธมรณะกรรมฐานทุกลมหายใจเข้าออก ท่านเดินจงกรมเที่ยวจงกรมอย่างนั้น จนกระทั่งว่า เท้ามันทานไม่ไหว หนังเท้าขาดไป แตกไปเลือดไหล เดินไม่ได้ เมื่อเจ็บเท้าแล้วเดินไม่ได้ความเพียรของท่านก็ยังมีอยู่ท่านยังไม่ท้อถอย ท่านก็คิดว่าเท้าแตกแล้วเลือดไหลเดินไม่ได้เราจะคลานเอา ทีนี้ก็ลงคลาน เอาเข่าทั้งสองลงไปมือทั้งสองลงไปคลานไปภาวนาพุทโธไป จิตใจท่านศรัทธาท่านแก่กล้าพระองค์นั้น บ่ท้อบ่ถอย ทีนี้ก็ นานเข้าเข่าก็แตกเลือดไหล คลานไม่ได้ทั้งมือทั้งเข่า แล้วจะทำอย่างไรท่านก็ยังตั้งใจอีกว่า ความเพียรยังมีอยู่ ความอดทนยังมีอยู่ เราจะไม่ท้อถอย ทีนี้ท่านก็เมื่อเดินก็ไม่ได้แล้วคลานก็ไม่ไหวแล้ว คราวนี้ท่าน นอนขวางทางจงกรม กลิ้งเอา พุทโธไปเรื่อยกลิ้งไปกลิ้งไปเพื่อไม่ให้หลับ จะได้ตั้งสติสตังภาวนาเอาให้เห็นจริงเห็นแจ้งลงไปจริงๆกลิ้งไปจนสุดทางจงกรมยาวๆนั่นแหละ แล้วก็กลิ้งกลับมาอีก พุทโธธัมโมสังโฆไม่ท้อไม่ถอยภาวนาเรื่อยไป ทีนี้ตอนมาถึง นอนขวางทางจงกรมนี่แหละ อิริยาบถนอนนี้มันไม่แตก เรียกว่าจงกรมนอน แบบสบายไปเลย ภาวนาไม่ท้อไม่ถอย จนผลสุดท้าย จิตใจของท่านก็รวม สงบระงับ เป็นสมาธิภาวนา เป็นสมถกรรมฐาน จนเป็นวิปัสสนากรรมฐาน เห็นแจ้งในหลักอนิจจังทุกขังอนัตตาจริงๆ จนได้สำเร็จ มรรคผลนิพพาน ด้วยการเดินจงกรม อันนี้ก็เป็นคติเตือนใจเราท่านทั้งหลายไม่ว่าหญิงชายเด็กหนุ่มแก่ถ้าเอาจริงๆทำจริงๆแล้วสำเร็จทุกรายไป แต่เดี๋ยวนี้คนเราสมัยนี้นั้นไม่ค่อยเอาจริงเหมือนคนในสมัยครั้งพุทธกาลสมัยก่อนโน้น ท่านตั้งใจจริงๆเรียกว่า เดินจงกรมเอาเลือดสู้ คนเราสมัยนี้เดินจงกรมยังเท้ายังไม่ทันแตก ทางจงกรมยังไม่ลายก็หยุดไปแล้ว จึงไม่ค่อยได้บรรลุมรรคผลนิพพาน พรรษานี่แหละจะมี องค์ไหนบ้าง ลุกขึ้นทำความเพียรภาวนา จนถึงขั้นละกิเลสราคะโทสะโมหะให้เบาบางจนถึงขั้นหมดไปสิ้นไป อันนี้เป็นที่สรรเสริญของพระพุทธเจ้าพระอริยเจ้าทั้งหลายท่านครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ที่ท่านเอาชนะกิเลสในใจของท่านได้แล้วท่านมุ่งหวังให้พวกเราทั้งหลาย ได้ปฏิบัติบูชานั่งสมาธิภาวนาเอาจริงเอาจังกันเสียที แต่คนเราสมัยนี้นั้นอ้างการอ้างเวลา ไม่ตั้งอกตั้งใจจริงๆเหมือนครั้งพุทธกาล ถ้าเราเอาท่านสององค์คือจักขุบาลเป็นหลักมาเตือนใจของเรานั้นอย่างหนึ่ง แล้วเอาภิกษุหนุ่มที่ได้สำเร็จ ในทางจงกรม จนถึง กลิ้งเอาในทางจงกรม ก็เป็นโอบายเตือนเราท่านทั้งหลายว่าถ้าทำจริงๆแล้วมรรคผลนิพพานนั้นมันไม่ไกล มันอยู่ใกล้ๆในตัวเราทุกคนนี่แหละ แต่ว่าถ้าไม่ถูกทรมาน เอาอกเอาใจกิเลส กิเลสมันชอบอย่างไรเราก็ทำไป ให้ชอบตามใจกิเลสจึงไม่ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน เราต้องฝืนธรรมดาของกิเลสบ้าง มันชอบนอนเราไม่นอนนั่งภาวนา เดินภาวนายืนภาวนา ต้องตั้งใจจริงๆ คือความสุขความสะดวกสบายที่เราว่าสบายอยู่ในโลกนี้เอาแน่ไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นสุขอันเจือปนด้วยอามิส ไม่เป็นนิรามิสสุข คือจิตใจไม่สงบระงับเยือกเย็นสบายลงไป จึงเป็นหน้าที่เราท่านทั้งหลายทุกรูปทุกนามจะต้องเอามาคิดมาภาวนาดู สิ่งใดที่จะยังจิตใจตัวเราท่านทั้งหลายให้แก่กล้าสามารถ ในการปฏิบัติบูชาภาวนา ในทางพุทธศาสนาแล้วให้เราเอามาคิดมาอ่าน โดยเฉพาะเมื่อเราได้ตั้งสัจจยาธิสารลงไปในการอยู่ไตรมาส3 เดือนเรียกว่าจำพรรษานี้ อันนี้มันพาให้จิตใจเข้มแข็งเข้มข้น เป็นหลักเป็นเกณฑ์ได้ดีจึงให้พากันนำไปคิดอ่านพินิจพิจารณาอะไรที่เรายังเลิกไม่ได้ละไม่ได้ปล่อยไม่ได้วางไม่ลง ในคราวจำพรรษาเราจะต้องเอาจริงๆโดยเฉพาะก็คือว่า เราจะต้องริเริ่ม ตั้งแต่หลัก ทานศีลภาวนา หลักของศีล คือว่าเว้นจาก ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามกล่าวมุสาวาทดื่มกินสุราเมลัยเป็นต้นขึ้นไป ตามหลักศีลที่ตนตั้งจิตเจตนารักษานั่นแหละ อันนี้ก็ต้องสำคัญเหมือนกัน เพราะว่าสมาธิภาวนานั้นอาศัยหลักของศีล ถ้าเรามีศีล5ศีล8ศีล10 227อยู่ในกายวาจาจิตของเราเต็มที่แล้ว สมาธิภาวนาความตั้งมั่นในใจก็มี ความอดความทนในใจก็เกิดขึ้น ความสามารถอาจหามในใจของเราก็ย่อมมีขึ้นมาได้ในหัวใจ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้พระพุทธเจ้าของเราพระองค์ทำให้เป็นตัวอย่างแล้ว พระอรหันตาขีณาสพเจ้าทั้งหลายในครั้งพุทธกาลท่านทำเป็นตัวอย่างให้เราท่านทั้งหลายเห็นได้รู้ได้เห็นว่า เป็นไปได้ไม่ต้องสงสัย เมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว ในปีนี้พรรษานี้ก็ให้พากันตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชานี่แหละ เป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่าความสุขสะดวกสบายในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์นั้น เราทุกคนเคยผ่านกันมา นับไม่ถ้วนแล้ว ที่เรามาเกิดในโลกนี้ ไม่ว่าเราเกิดมาพบใดชาติใดก็มาหลงไหลอยู่ในรูปในเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ อันที่จะไม่ให้ลุ่มหลงมัวเมานั้นเราจะต้องมีวิธีการภาวนานี่แหละเป็นเครื่องฝึกฝนอบรมจิตใจของเรา คือใจของคนเรานั้นเรานึกสิ่งใดเจริญสิ่งใดแล้ว จิตใจเราสงบระงับตั้งมั่นเป็นสมาธิภาวนาได้ สิ่งนั้นแหละจะเป็นอุบายธรรมอันหนึ่งเป็นเครื่องขัดเกลากิเลสในใจของเราได้ทีเดียว ฉะนั้นวันนี้เวลานี้จึงเป็นเวลาสำคัญที่เราทุกคนจะต้องตั้งอกตั้งใจลงไปว่าต่อแต่นี้ไป เราจะตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชา นั่งสมาธิภาวนาเดินจงกรมปฏิบัติบูชาภาวนาเอาจนให้ถึงขั้นเลิกละกิเลสตัณหามานะทิฏฐิได้จริงๆ เหมือนพระในครั้งพุทธกาลเหมือนพระพุทธเจ้าของเราพระพุทธเจ้าของเราก็วันเดือนหกเพ็ญวิสาขบูชา พระองค์นั่งสมาธิภาวนาขัดสมาธิเพชรใต้ล้มไม้โพ ในคืนวันนั้นจิตใจของพระองค์ก็ ตัดละกิเลสราคะโทสะโมหะให้หมดไปสิ้นไปพร้อมทางวาสนา ต่อมาก็สอนสาวกสาวิกาศรัทธาญาติโยมทั้งหลายให้ประพฤติดีปฏิบัติชอบ ประกอบคุณงามความดีเรื่อยมาภายใน45ปีหรือว่า45พรรษา <coughs> หลังจากพระพุทธเจ้าของเราตรัสรู้แล้ว อายุของพระองค์ก็ รวมเข้าเป็น80จึงได้ดับขันธ์เข้าสู่นฤพานไป ยังเหลือแต่พระธรรมวินัยคำสั่งสอนของพระองค์เรียกว่า พระธรรมปิฎก ธรรมที่พระพุทธเจ้าเทศนาอยู่ ภายใน 45 ปีนั้นเรียกว่าได้ 84,000 พระธรรมขันธ์ เอาไว้ให้สาวกทั้งหลายประพฤติปฏิบัติ เพื่อแผ่เจือจานมาถึงพวกเราทั้งหลาย ก็ได้อาศัยพระธรรมคำสอนของพระองค์นั้น เราก็ให้เอามาคิดมาอ่านมาภาวนา ยังจิตใจของเราให้สงบระงับลงไปให้ได้การปล่อยปละละเลยให้จิตใจฟุ้งซ่านรำคาญไปอยู่ใต้อำนาจกิเลสราคะโทสะโมหะนั้น ไม่เป็นผลดีอะไรให้แก่ตัวเราเลย เมแต่ทำใจของเราให้ท้อให้ถอยความเพียรความหมั่นความขยันไม่ก้าวหน้า เมื่อเป็นเช่นนี้พรรษานี้ให้เราทุกคนตั้งใจเสียใหม่ให้ได้จิตใจอันผ่องใสสะอาด ปราศจากความโกรธปราศจากความโลภปราศจากความหลง ให้จิตใจของเรามั่นคงหนักแน่น เหมือนพื้นแผ่นดิน ธรรมดาพื้นแผ่นดินนั้นใครจะทำอะไรอะไรให้ แผ่นดินก็ไม่เดือดร้อนไม่ว่าให้ใคร เฉยๆอยู่อย่างนั้นแหละ ถ้าใจของเราภาวนา อะไรอะไรมากระทบตากระเทือนหูได้รับความติเตียนนินทาอย่างไรก็ให้ใจของเราวางเฉยไว้ เรียกว่าเป็นอุเบกขาจิต อุเบกขาจิต ภาวนานี่สำคัญมาก เพราะว่าผู้ปฏิบัติภาวนานั้นถ้าไม่รู้จักการใช้อุเบกขาจิต เรื่องราวต่างๆมันก็เกิดขึ้น ในเวลาเราอยู่การฝนอยู่กลางพรรษา คนเราพระเราที่จำพรรษาที่ไหนก็เกิดเรื่องเกิดราวผิดเถียงกันไม่ว่าแม่ขาวนางชีผ้าขาว เณรเล็กเณรน้อยเณรใหญ่ มักจะมีเรื่องราวกันบ่อยๆคือว่า นั่นแหละ ไม่ลดละทิฏฐิมานะลงไปให้มัน เห็นจริงเห็นแจ้งปล่อยปะละเลยในภาวนา ถ้าเอามาภาวนาพิจารณาดูว่าเวลาเรามาเกิดเราได้อะไรมา ไม่มีได้อะไรได้หนังหุ้มกระดูกของเรามา ได้กระดูก300ท่อนมา เมื่อเจริญวัยใหญ่โตแล้วเราก็มาประมาทมัวเมาไม่ตั้งอกตั้งใจปฏิบัติภาวนา ปล่อยปละละเลยให้กิเลสความโกรธมันขึ้นมาย่ำยีหัวใจให้กิเลสความโลภมันเข้ามาย่ำยีหัวใจ ให้กิเลสความหลงมันเข้ามาย่ำยีหัวใจ ผลที่สุด ใจของเราแทนที่ จะรู้แจ้งในธรรมปฏิบัติ กิเลสคือความลุ่มหลงมัวเมาเหล่านี้มันก็ปิดละ ปิดตาปิดหูปิดจมูกปิดลิ้นปิดกายปิดใจ เป็นจิตใจมืดไม่แจ้งในธรรมปฏิบัติ เราต้องทำใจของเราให้แจ้งให้ใส ในกิเลสในใจของเราอย่าได้ไปปรุงแต่งมันอีกมีอยู่เท่าไหร่ <coughs> ก็ให้ตั้งอกตั้งใจเลิกละกิเลสที่มีอยู่นี่แหละฮะมันเบาไปบางไปหมดไปสิ้นไปในที่สุด อย่าไปเพิ่มมันอีก อย่าไปเพิ่มเติม ธรรมดากิเลสนั้น ถ้าเราเพียรละออกไปวางออกไปมันก็มีแต่จะเบาไปบางไปหมดไปสิ้นไปในที่สุด ที่มันไม่หมดไปสิ้นไปนั่นคือเรา <coughs> เพิ่มอยู่เสมอ พยายามเพิ่มให้กิเลส เพิ่มให้กิเลสราคะกิเลสโทสะที่มันมีอยู่นั้นให้มากขึ้น จิตใจอันนี้จึงไม่หมดไม่ใสสะอาดปราศจากมลทินโทษเพราะไม่ภาวนาทุกลมหายใจเข้าออก เพราะไม่นึกถึงมรณะกรรมฐานให้ได้ทุกลมหายใจเข้าออก เมื่อใจเราประมาทไม่นึกถึงความตายไม่มองเห็นความตายว่ามันใกล้ที่สุด ใกล้อยู่ทุกคนทั้งหนุ่มทั้งแก่คือว่าลมเข้าไป ถ้าลมไม่ออกมาเราก็ตายแล้ว ลมหายใจที่เราหายใจอยู่นี้ หายใจออกไปแล้วถ้าสูดเข้ามาไม่ได้ก็ตาย เข้าไปแล้วออกไม่ได้ก็ตาย มรณังเมภาวิสตินี่แหละให้พากันนึกเจริญให้ได้ แล้วจิตใจเราจะได้เย็นสบายเป็นสุขไม่ทุกข์ร้อนกับรูปนามกายใจตัวตนสัตว์บุคคล เพราะภาวนาตามเยี่ยงอย่างพระพุทธเจ้า โดยเฉพาะในการอยู่จำพรรษานี้ให้เราพากันตั้งอกตั้งใจ สิ่งใดขัดข้องหมองใจอย่างไรก็ให้ถามท่านผู้เป็นหัวหน้าครูบาอาจารย์ แล้วก็ให้พากันลดละทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสในตัวในใจของเราลงไป ไม่ให้มันมากขึ้นมันมีอยู่เท่าใดก็เพียรละออกไปทีละน้อยทีละน้อย เอาจนหมดสิ้นไปได้เมื่อใดเวลาใดเราทุกคนก็จะเกิดความรู้แจ้งเห็นจริงในธรรมปฏิบัติได้ทุกคน ฉะนั้นโอบายโดยย่นย่อนี้พอเป็นข้อปฏิบัติเมื่อว่าเราท่านทั้งหลาย พากันได้ยินได้ฟังแล้วก็ให้กำหนดจดจำนำไปประพฤติปฏิบัติก็คงได้รับความสุขความเจริญ เอวังก็มีด้วยประกาศฉะนี้